The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
The Miracle ช่วงนี้ไปติดตามปรากฏการณ์ลึกลับ ร่างกายผิวหนังน้ำมันเดือด และกองคมแก้ว ซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อว่าคือปาฏิหาริย์ของเจ้าพ่อกวนอู เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
เจ้าพ่อกวนอูคือหนึ่งในเทพเจ้าที่ชาวตะกั่วป่าจังหวัดพังงาให้ความเคารพและศรัทธามายาวนานหลายชั่วอายุคน ทุกครั้งที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ทุกครั้งที่ประสบปัญหาใหญ่ในชีวิต และทุกครั้งที่ต้องการกำลังใจ เกือบทุกคนจะมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อกราบไหว้ขอพรต่อเจ้าพ่อกวนอู เพราะความศรัทธาที่กลายเป็นที่พึ่งพาของชีวิตแทบทุกด้าน ชาวตะกั่วป่ารวมทั้งผู้ที่เคารพศรัทธาต่อเจ้าพ่อกวนอูจากทั่วประเทศจะมารวมกันที่นี่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี เพื่อจัดงานแส่ยิดหรือทำบุญวันเกิดให้กับเทพเจ้ากวนอูเพื่อแสดงความกตัญญูต่อองค์เทพเมื่อถึงวันเวลาที่กำหนด นอกจากผู้คนมากมายจะหลั่งไหลมาที่นี่แล้วยังมีเหล่าบรรดาม้าทรงที่มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากซึ่งว่ากันว่านอกจากจะเป็นม้าทรงขององค์เทพต่างๆที่มาร่วมแสดงความยินดีแล้วยังมาเพื่อประกอบพิธีต่างๆอันน่าทึ่งในวันนี้อีกด้วย
เราจัดพิธีนี้ขึ้นมาเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้ว ประมาณเดือนกุมภาแต่วันที่มันขึ้นอยู่กับปฏิทินจีนแซยิดก็คือวันคล้ายวันเกิดหรือวันเกิดวันครบรอบก็มีหนังสือที่บอกเล่ากันมาหนังสือแล้วก็คำบอกเล่าต่างๆที่เขาจัดกันมาเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมา
เมื่อเจ้าพ่อกวนอูมาประทับร่างม้าทรงเมื่อองค์เทพต่างๆเสด็จมาอยู่บนเรือนร่างมนุษย์จนครบทุกองค์หนึ่งในพิธีกรรมอันน่าทึ่งก็เกิดขึ้นพิธีที่ชาวบ้านเชื่อว่าเมื่อนำไปอาบไปทาจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดทางร่างกายได้อย่างน่าอัศจรรย์พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่า อาบน้ำมัน
อาบน้ำมันก็คือการเอาน้ำมันมาต้มให้เดือดแล้วก็มีการใส่ หูขององค์เทพเจ้าเพื่อให้ชาวบ้านได้นำไปใช้ด้วยบางครั้งบางคนที่มีอาการปวดเมื่อยก็เอาน้ำมันไปนวด
น้ำมันเดือดในกระทะที่พลุ่งพล่าน พร้อมสมุนไพรและหูองค์เทพกำลังจะถูกอาบรดบนเรือนร่างม้าทรง นอกจากการอาบน้ำมันอันน่าทึ่งในงานแซยิดเจ้าพ่อกวนอูยังมีการจัดพิธีเพื่อขจัดเคราะห์ร้ายต่างๆให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานอีกด้วย พิธีก้อยห่านหรือการข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์เป็นอีกหนึ่งพิธีที่มีความสำคัญบรรดาองค์เทพจะช่วยขจัดปัดเป่าเคราะห์หามยามร้ายในตัวตนให้หมดสิ้นไป ด้วยการเดินข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์
เดินข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์คือเป็นการที่ให้ชาวบ้านได้มาทำบุญแล้วก็การได้สะเดาะเคราะห์เผื่อบางคนมีเคราะห์ร้าย ก็ให้ผ่านพ้นไป
การสะเดาะเคราะห์หรือขจัดเคราะห์ร้ายต่างๆให้หายไปจากตัวด้วยการเดินข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์ว่ากันว่าเกิดจากปัจจัยองค์ประกอบในพิธีกรรมหลายส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือบทสวดคาถาที่บรรดาองค์เทพสองข้างสะพานช่วยสวดขับไล่เคราะห์ร้ายตุ๊กตาต่างตัวหรือรูปต่างตัวที่เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดที่พกติดตัวขณะเดินข้ามสะพานทำกลางเสียงสวดขององค์เทพนอกจากจะเป็นการปัดเป่าให้สิ่งไม่ดีหรือเคราะห์ร้ายให้หายไปแล้วอย่างเชื่อว่าจะช่วยให้ได้รับสิ่งดีๆมีโชคมีลาภมีความสุขตลอดปีและตลอดไปอีกด้วย ในงานแซยิดเจ้าพ่อกวนอู หากใครที่มาร่วมงานในสภาพร่างกายและจิตใจที่เป็นปกติต่างก็มาร่วมพิธีเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตแต่หากใครที่เชื่อว่าตนเองเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายต่างก็จะต้องเฝ้ารอร่วมอีกหนึ่งพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าพิธีการต้มยา
พิธีการต้มยาก็คือการไปเก็บยาเป็นยาสมุนไพร เมื่อสมัยก่อนหมอยังมีไม่เยอะในเขตพื้นที่ชาวบ้านไม่สบายก็มาหาองค์เจ้าพ่อกวนอูแล้วท่านก็พาไปเก็บยา
ในพิธีการต้มยานอกจากจะใช้สรรพคุณของสมุนไพรเป็นปัจจัยหลักแล้วในบรรดาองค์เทพต่างๆที่มาร่วมต้มยายังต้องแบ่งแยกบทบาทหน้าที่กันทำอาทิเช่นเทพเจ้ากวนอูจะเป็นผู้ที่โบกธงขับไล่สิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในพิธีขณะที่เทพองค์อื่นๆจะช่วยกันปรุงยาจนสามารถนำไปแจกจ่ายให้กับผู้เข้าร่วมพิธีในท้ายที่สุดนั่นเอง นอกจากการอาบน้ำมัน การข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์และพิธีการต้มยาแล้ว สุดยอดพิธีกรรมอันน่าตื่นตาตื่นใจในงานนี้ก็คือ พิธีลุยกระเบื้อง หรือการที่ม้าทรงองค์เทพทั้งหลาย จะนำร่างกายตัวเองเข้าไปเกลือกกลิ้งบนกองเศษแก้วนั่นเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นท้าทายสายตาคุณผู้ชมต่อไปนี้ ห้ามกระทำการเลียนแบบโดยเด็ดขาด อันตรายถึงชีวิตแน่นอน ที่สำคัญนี่ไม่ใช่เพียงเป็นการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เท่านั้น แต่มันหมายถึงการเสียสละขององค์เทพอีกด้วย บางคนเดินข้าม บางคนเกลือกกลิ้งตัวบนเศษคมแก้ว บางคนเอาแทบทุกส่วนของร่างกายถูไถไปบนกองเศษแก้ว นี่คือพิธีลุยกระเบื้องที่เชื่อว่า ผู้ที่จะทำได้มีเพียงม้าทรงขณะที่องค์เทพประทับร่างเท่านั้น พิธีลุยกระเบื้อง หนึ่งในพิธีกรรมที่จัดขึ้นที่งานแส่ยิดเจ้าพ่อกวนอู หรืองานฉลองครบรอบวันเกิดของเจ้าพ่อกวนอู ที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา นับว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่ชาวบ้านต่างตั้งตารอชมการพิสูจน์ปาฏิหาริย์ขององค์เทพ ที่จะรับเคราะห์แทนชาวบ้าน ด้วยการนำตัวเกลือกกลิ้งไปบนกองเศษแก้วนับแสนคม
ไอ้เรื่องเชื่อไม่เชื่อนะบังคับใครไม่ได้นะต้องให้โดนกับตนเองครับเพราะเรานะสร้างศาลเจ้าขึ้นมาไม่ใช่ว่าต้องการให้คนเชื่อ คือว่าศาลเจ้าเราต้องการให้คุ้มครองลูกหลาน ทั้งหมดนะให้ท่านคุ้มครองอย่างเงี้ยเรายังยึดถือแบบประเพณีโบราณมาครับ
นอกเหนือจากการสืบสานประเพณีวิถีชนในอดีต นอกเหนือจากความสามัคคีแห่งความกตัญญูที่อยู่ในจิตใจของชาวตะกั่วป่า นอกเหนือจากการท้าทายความเชื่อและวิจารณญาณส่วนบุคคล ไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีความคิดเห็นเช่นใดกับเรื่องราวที่เรานำมาบันทึกไว้ในวันนี้ คุณผู้ชมสามารถเดินทางไปค้นหาคำตอบด้วยตาตนเองได้ทุกปี ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอู อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงาแห่งนี้
เรื่องราวความมหัศจรรย์ที่เรานำเสนอในวันนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และที่สำคัญห้ามลอกเลียนแบบ ช่วงหน้าพบกับละครกรรมบัญชีบาป
ชวนคุณไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรเสริมสิริมงคลให้ชีวิตคุณ ณ ศาลเจ้าชื่อดังที่ฮ่องกง สุด exclusive กับอาจารย์ไว้เปิดดวง ที่จะพาคุณไป หมุนกังหันนำโชคที่วัดแชกง ขอพรเปิดคลังทรัพย์เจ้าแม่กวนอิมห่องฮัม ผูกด้ายแดงขอเรื่องคู่ที่วัดหวังต้าเซียน ขอพรเรื่องการเรียนที่วัดหมันโหม ขอโชคลาภธุรกิจการงานที่วัดกวนไทย ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่ Symphony of Life รับประทานอาหารสุดพรีเมียมระดับมิชลินไกด์ เอาใจขาช็อปแบบฟินๆ กับเทศกาลฮ่องกงเซล ลดทั้งเกาะ บินสบายกินอร่อย นอนหรูมูเตลู ดูแสงสีเสียงที่ฮ่องกง 3 วัน 2 คืน ออกเดินทาง 7-9 กรกฎาคมนี้ ราคาเพียง 38,900 บาท สนใจติดต่อได้ที่ไลน์แอดบนหน้าจอ หรือโทร 02 565 8391-3 จองด่วนวันนี้ รับจำนวนจำกัด
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง